เยี่ยวเร็วจังวะ ใส่หน้าประตูนี่แหละ
ฝากเยี่ยวตามสายลม
เออ
ปล่อยแม่งตรงอาคารนั่นแหละ ปลิวไป
อ่ะเริ่มจับเวลา
จัดไป
ณ บ้านหลังหนึ่ง
กระโถนไหมคะ
เอาแล้วเหรอ
อ่ะ
โอ๊ยกระเป๋าตังค์อยู่ไหนเนี่ย
จะรู้ไหม
อยู่นี่เองโอ้ยตังค์ฉัน
เป็นกระเป๋าตังเหรียญไหมฮะ
โอ้ยเนี่ยต้องออกไปใช้ตังค์ซะแล้วตังค์เยอะ
3 บาทนะ
มีผีสามบาท
โอ้โหไม่เข้าใจใส่กันเลย
โอ้ยไปยังไงดีขับรถไปดีกว่าไหมโอ้
มึงก็เก็บสิตังค์ร่วง
ไม่เอาดีกว่า เดินไปดีกว่าไปตลาดไปทางไหนนะ
เออ
จะดู GPS ดีไหมเนี่ย
ไม่รู้ก็ไม่ต้องไปหรอก
เอ๊ะหรือว่าไปทางนี้ดีกว่า โอ้ย
มึงเจ็บอะไรหรือเปล่า ยังไม่
นี่ มึงยกแขนวาดไปครั้งนึงเขาก็น็อกแล้ว
แค่วาดไปแค่นั้นแหละ
ร้องดังๆออกแรงเป๊ะ
เออ
เขาก็น็อกแล้ว
ผอมสักขนาดนั้น แค่มึงโยกไอ้พันนั้นน่ะตัวมันยังไหวตามเลยนะ
เขายืนไปปุ๊บมึงดึงกลับมาเขาก็กระเด็นกลับมาแล้ว
เออเอาต่อ
โอ้ แท่งมหัศจรรย์ช่วยฉันจริงๆ
โอ้โห เดี๋ยว เขาเรียกว่าอะไรนะ
แท่งมหัศจรรย์ค่ะ
โอ้โห
แท่งมหัศจรรย์
กู เพิ่งรู้10 อย่างใน sex toy ชัดๆอันนั้นก็ขนเพชร
เออ
อันนี้ก็แท่งมหัศจรรย์
โอ้โห
ค่ะแท่งมหัศจรรย์นี้นะคะ มีประโยชน์อีกหลายอย่างค่ะ
ดีที่ไม่บอกแท่งหรรษานะ
นะ
เช่นนะคะ เป็นที่ ใส่รูปนะคะ ถ้าเรามีรูปแล้วก็วางพิงไว้ได้ค่ะ
เขาเรียกใส่เหรอวางไว้ ใส่มันต้องยัดเข้าไปข้างในนะยี่หนู
ไหนนะคะต้องทำไงนะคะใส่รูปแล้ววางพิงไว้ จะมีทำไมคะ อ๋อเอาไปแปะไว้
เป็นฐานของรูปค่ะ
เอออ่ะไป
แล้วก็เป็นที่ทับกระดาษได้ค่ะอย่างนี้เป็นสลิปใช่ไหมคะ
เป็นที่ทำกระดาษ
ก็ไปทับอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อ่
ค่ะ
โทรศัพท์นั่นก็วางทับได้ค่ะ
คิดได้
ก็เป็นที่คว่ำแก้วพลาสติกนะคะก็มีแก้วก็
ความแก้ว
ไปคว่ำไป
มีแก้วก็ไปควบได้ค่ะ
ฉันว่าออกไปเลทนั้นเยอะเลยนะ
เออ
พอเห็นอะไรเป็นแท่งๆฉันคิดตลอดแล้วนะ
เออ สมองเธอคิดอยู่แต่เรื่องนั้นใช่ไหม
เออ
ค่ะก็อย่างเมื่อกี้ที่เพื่อนแสดงไปนะคะก็เป็นที่เก็บเหรียญเก็บเงินเก็บ
บ้ากามจริงๆค่ะ
อ่า
ทองเก็บเพชร
ปกติไม่ได้อมไว้เหรอคะเหรียญนะ
อันนั้นก็เอาไว้เป็นอีกแนวทางหนึ่งค่ะ
อ่า
อืม
ฮะ
ก็เป็นพวงกุญแจก็ได้นะคะเวลาเราไปเดินป่าก็เอาห้อยไว้กับกระเป๋าค่ะ
ค่ะ
อ๋อห้อยไว้กับกางเกงได้ไหมคะ
ค่ะ
ก็ เป็นอีกแนวทางหนึ่งค่ะ
เออตอบได้ดี
ตอบได้ดี
ตอบได้ดี
มีเหตุผลมากนะ
ก็ อย่างเมื่อกี้ค่ะเจอโจรค่ะก็เป็นอุปกรณ์สำหรับป้องกันภัยได้ค่ะ
ค่ะ
ฉันว่าไม่ใช่เพราะอุปกรณ์เพราะอีนั่นหรอก
เพราะตัวมันนั่นแหละ
เออ
ค่ะหรือว่าเวลาอยู่ในป่าอ้อหลงอย่างเงี้ยค่ะเราสามารถ
อืม
เดินตามหาแสงแดด แล้วก็ไป
อ่า
ใช้
วาง
เกี่ยวอะไร
ยังไงคะหาแสงแดด
ก็ เราก็หาแสงแดดก่อนค่ะตอนแรกเพื่อเราจะหาทิศทางไงคะ
อ่ะ
อืม
สรุปอุปกรณ์นี้ช่วยอะไรหนูคะ
คือ ช่วยให้หนูหาทิศทางได้ค่ะ
โอ้ มันหายังไงคะหนูโยนขึ้นแล้วมันล่วงมามันชี้ไปทางไหนหนูก็ไปทางนั้นเหรอหรือไง
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะเราก็ดูเงาอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อถ้าเวลากลางคืนทำไงเราไปหลงกลางคืนนะ
ก็
คุณแม่เป็นปลาไหล
ก็พักแรมค่ะก็ ไม่ต้องไปไหนค่ะก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งอะค่ะ
ก็อยู่แม่งตรงนั้นเป็นอีกแนวทางนึงกูเกลียดมากเลยคำเนี้ย
เออ
ค่ะก็
ตอนแรกก็ว่าดีนะ
อ้าวต่อ
มาดูประโยชน์อีก step หนึ่งนะคะ
อืม
ยังมีอีกเหรอ
มีอีกแนวทางนึงอะค่ะ
ค่ะก็เป็นอีกแนวทางหนึ่ง
ที่กล่าวไปเป็นประโยชน์ทั่วไปใช้สอยแบบ
เออคนนี้พูดแล้วดูดี
มีพื้นฐานนะคะ แต่ต่อไปนี้จะเป็นประโยชน์ที่สามารถใช้ในเชิงพาณิชย์ค่ะ คือถ้าสมมุติว่าเราเปลี่ยนจากไฟฉายธรรมดาทั่วไปนะคะทำให้มันมีช่องตรงกลาง
ยังไงคะ
เปิดออกสิคะ
เออ โง่ เห็นไหมล่ะ
ว่าทีแรกกูก็ว่าหน้าตาดีไปติ๊งตองได้ยังไง
เขาไม่ตีกองหรอกมึงอะโง่
อ๋อ
ไงล่ะ
แล้วก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งอะค่ะ
มีเหตุผล
เสร็จแล้วนะคะเราก็ สามารถอุปกรณ์ชิ้นนี้นะคะ สามารถใส่ ของหรือว่าใส่สมมตินะคะหนูจะชงน้ำกาแฟใช่ไหมคะหนูก็เอากาแฟ
อืม ไม่สมมุติได้ไหมเอาจริงๆเลยได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ค่ะ
ถ้าหนูจะชงน้ำกาแฟใช่ไหมคะหนูก็
ชงน้ำกาแฟ
ชงกาแฟ
เออ
ก็จะนำกาแฟผสมกับน้ำใส่ลงไปในนี้
อืม
เสร็จแล้วหนูก็ปิดฝา
พอกินเหรอคะ
คือถ้า
ชงแบบเข้มเจ๊อย่าไปขัดเขาสิเขาชงแบบเข้มมันเป็นอีกแนวทางหนึ่ง อ่ะต่อค่ะต่อ
ค่ะเสร็จแล้วนะคะเราก็จะนำอุปกรณ์ตรงนี้นะคะ ไปวางไว้ที่แสงอาทิตย์
โอ้โห
เมื่อแสงอาทิตย์ตกกระทบกับตรงนี้นะคะ จะไปทำให้แสงไปกระทบประ
โอ้ โอ้
ไปรวมเป็นจุดรวมแสงตรงนั้นเกิดความร้อน
จบกับ ใช่เกิดความร้อนจากนั้น
ระเบิดตูม
มึงไม่ได้ใส่ดินปืน
อ๋อ เป็นกาแฟอยู่ใช่ไหมโอ้โห
จากนั้นนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นตัวเลขปรับอุณหภูมิและสามารถกักเก็บพลังงานเมื่อไม่มีแสงได้
โอ้โห
มหัศจรรย์
ค่ะ นอกจากนั้นนะคะ เราจะมีการคำนวณคือว่าถ้าสมมุติว่าเราใช้
เอาจริงๆได้ไหมครับไม่ต้องสมมุติได้ไหมครับ จริงครับ
ค่ะถ้าเราใช้กาน้ำใช่ไหมคะ1วันนะคะ เราจะใช้ประมาณ1หน่วย ถ้าสมมุติว่าเราใช้
โอ้มีข้อมูลประกอบ
365วัน1ปี เราจะใช้365หน่วย1หน่วยมีทั้งหมดถ้าเราใช้1หน่วยใช่ไหมเอ้ยถ้าเราใช้365วัน
กูงงแล้วเนี่ยกูเริ่มงงแล้วเนี่ย
แป๊บนึงค่ะ แป๊บนึง
พอดีอยู่เอกดนตรีไม่ได้อยู่คณิตศาสตร์เลยมือปวดหัวเลย
คือว่า
เดี๋ยวน้องครับเมื่อกี้พี่กดเครื่องคิดเลขยังเพี้ยนเลยนะครับขอลองเอาแบบสั้นๆง่ายๆค่ะ
โอ้โห
เอามานะคะ คือถ้า ใช้การต้มน้ำธรรมดาทั่วไปใช่ไหมคะ
อืม
1 วัน
จะเปลืองพลังงานมาก
1วันเราจะใช้1หน่วย
อ่า
ถ้าเราใช้1ปีจะใช้365หน่วย
มหัศจรรย์
1หน่วยเท่าถ้าคิดเป็นเงินนะคะจะทั้งหมด5บาท ถ้าเราคิดรวมกันแล้วจะได้ 1,780 บาท แต่ถ้าเราใช้เครื่องนี้
เดี๋ยวขอไปเข้าห้องส้วมแป๊บนึงนะแต่ แป๊บนึง ให้คะแนนกันไปก่อนเลยนะ
แต่ถ้าเราใช้เครื่องนี้ก็คือว่า1วันเราจะใช้เพียงแค่
โอ้โห
0.5 หน่วย ถ้าเราคิดเป็นปีนะคะ เราจะใช้ทั้งหมด 902 บาทจุด50 สตางค์ เมื่อลดลงไปแล้วจะเหลือทั้งหมด 778 บาทจุด50 สตางค์ครับ <laughs> จะทำให้เราประหยัดค่าใช้จ่ายในการที่เราจะใช้
คือหนูคะสรุปสั้นๆประหลัดประหยัดพลังงาน
พลังงานไฟฟ้า ใช่ค่ะประหยัด
แต่กูเพี้ยนไปตามเขาแล้ว
ประหยัดพลังงานครับโอ้
ประหลัดพลังงานแล้วนะ
สามารถประหยัดพลังงานแล้วก็ลดค่าใช้จ่าย
สามารถประหยัดพลังงาน
ลดค่าใช้จ่ายโอเคค่ะมีอีกไหมคะ
โอเค
มีอีกไหมคะ
365 วัน
ค่ะ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งของทุกคนค่ะขอบคุณค่ะ
เรายังคงคอนเซ็ปต์
สรุปมันคืออะไรคะ
แท่งหฤหัสเอ้ย
เทพมหัศจรรย์
แท่งมหัศจรรย์
แค่มหัศจรรย์ค่ะ
ขายราคาเท่าไหร่เชิงพาณิชย์ สมมุติถ้าขายคะ
ถ้าใช้งานได้อย่างที่หนูว่าน่ะ
ถ้าสมมติว่าถ้าเรามีการดัดแปลงอุปกรณ์เรียบร้อยนะคะ
ค่ะ
ต้นทุนมันอาจจะต่างอาจจะเป็นครึ่งหนึ่งของราคาทั่วไปในอุปกรณ์ใช้ไฟฟ้าค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
ถามว่าขายเท่าไหร่คะ
เออ
ก็หนูไม่รู้ว่าการต้มน้ำมันขายเท่าไหร่อ่ะ
อ้าว
ก็หนูจะขายให้ต่ำกว่าเขาอ่ะ
ขาการต้มน้ำขาย 35 บาท
ค่ะ
หนูจะขาย15 บาท
ขาย15 บาท
บริษัทไหนก็ตามแต่ยาวอีนี่เข้าไปนะคะ
มันลดครึ่งราคาเลย
เตรียมตัวเจ๊งได้เลยนะคะ
ช่วยเจ๊
ตบมือให้หน่อยค่ะ
ครับปรบมือ
กลุ่ม